เรียกได้ว่าเป็นอีกหนึ่งคนดังที่ชาวโซเชียลรู้จักกันเป็นจำนวนมากนะครับสำหรับสาวพรที่มักจะมีคลิปฮาๆมาให้ดูกันอยู่เสมอไม่ว่าจะเป็นคลิปที่สาวพรโดนผู้ชายทิ้งสาวพรหยอกกับผู้ชายหรือคลิปที่กลายเป็นไวรัลก็คือคลิปที่สาวพรกับบ่าวแม็กลงไปรีวิวสินค้าในน้ำขณะที่รีวิวอยู่นั้นสังเกตที่หน้าสาวพรดูแปลกไปพร้อมกับเอามือล้วงไปในน้ำสักพักเท่านั้นเลยครับความฮาบังเกิด
นี่
ไม่เอาเลยก่อน
และล่าสุดนะครับก็ทำเอาแฟนคลับของสาวพรเนี่ยฮือฮาเป็นอย่างมากเพราะว่าสาวพรท้องหรือจ้าโดยทางบ่าวแม็กถึงกับอัดคลิปตรวจครรภ์โชว์กันไปเลยท่ามกลางแฟนคลับที่มาร่วมแสดงความยินดีจำนวนมาก
กราบสุขสบายดีหลังจากเฮาตรวจเหี่ยวไปสองเทื่อเลยเนาะก็มีสองขีดบ่แม็กสิตรวจอีกเทื่อที่สามเนาะเพื่อความมั่นใจ อันนี้ก็เป็นมืออีกมือใหม่พี่น้องมานี่อันปัสสาวะเหี่ยวนั่นแหละเราจะตรวจอีกมือที่สองอันนี้เนาะวานนี้เราตรวจไปแล้วสองโอ้ยไปกินที่ยังไปไปกินเราจะตรวจอีกเทื่อที่สองเนาะพี่น้องเพราะว่าเกิดเทื่อที่หนึ่งเมื่อวานนี้เราตรวจไปสองเทื่อกับครบทั้งสองเทื่อเนาะเราจะมาตรวจอีกเนาะพี่น้องนี่จำลงใส่เลย
โอ้ยมาแรงแกงทำไม
ถ้าเบิ่งว่ามันสิขึ้นสองหรือหนึ่งเนาะพี่น้องเพราะว่ากวดเพื่อความมั่นใจต้องกวดหลายๆเถื่อพี่น้อง
มาแรงไปตลาดนะซื้อมาซื้อผักอี
เริ่มขึ้นล่างๆเลยพี่น้องเริ่มขึ้นแล้วกวดจังได้กะ
แกชุดตัวกลิ่นตัวกะขีดเดียวนั่นแหละ
สองกวดจังได้กะสองพี่น้องเอ้ย
มูไป มูว่าได้มาห้องลูก
นี่พี่น้องมือที่สองเนาะอันนี้กันเนาะสองขีดคือเก่า
สำหรับสาวพรกับบ่าวแม็กนะครับเรียกว่าเป็นคนดังจากสปป.ลาวซึ่งมักจะมีเรื่องราวงอนกันอยู่บ่อยๆจนทำเอาแฟนคลับชาวไทยเนี่ยชื่นชอบกับคอนเทนต์แบบนี้เรียกว่านอนกันไม่หลับเลยทีเดียวและแม้จะทะเลาะกันบ่อยแค่ไหนเมื่อปีที่แล้วทั้งคู่ก็เข้าพิธีแต่งงานตามประเพณีเป็นที่เรียบร้อยเอาเป็นว่าใครที่เป็นแฟนคลับของสาวพรกับบ่าวแม็กเนี่ยก็สามารถเข้าไปแสดงความยินดีกับพวกเขาได้นะครับผ่านทางช่องทางออนไลน์ทุกช่องทางเลยซึ่งเราปากแซบก็ขอแสดงความยินดีด้วยนะครับ